เอาละครับ เอาละครับ เอ้เป็นทีมแรกเลยนะครับ ที่ทำ mission นี้ได้สำเร็จนะครับ เข้าเส้นชัยได้นะครับ
เมื่อวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จัดกิจกรรมค่าย และการแข่งขัน NSTDA Micro-Mouse Contest ครั้งที่ หนึ่ง เป็นการแข่งขันออกแบบหุ่นยนต์ขนาดเล็ก ให้มีความสามารถนำทางผ่านเขาวงกตจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย มีทีมเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ผ่านเข้ามาแข่งขันรอบสุดท้ายจำนวน ยี่สิบ ทีม จากการคัดเลือกผู้สมัครเข้าแข่งขันกว่า สี่ร้อย ทีมทั่วประเทศ
วันนี้เป็นการจัดแข่งขัน Micro-Mouse Contest ครั้งที่ หนึ่ง จัดขึ้นครั้งแรกที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรโดยที่เราไม่ได้คาดหวังแค่เรื่องการแข่งขัน เราให้เด็กมาเก็บตัวที่บ้านวิทยาศาสตร์ มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาสอนอบรมเด็กๆ แล้วก็ให้ความรู้ไปด้วย และเด็กๆก็จะได้การทำงานเป็นทีม แล้วก็มีการแข่งขันเกิดขึ้น ก็คือเป็นการประกอบหุ่นเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติเข้าไปในเขาวงกตเข้าไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการค่ะ
สำหรับบรรยากาศการแข่งขันรอบสุดท้ายเป็นไปอย่างเข้มข้นและสนุกตื่นเต้น โดยกติกาการแข่งขันแต่ละทีมมีเวลา สิบ นาที ในการนำหุ่นยนต์ที่ผ่านการออกแบบมาให้เคลื่อนที่ผ่านสนามเขาวงกตเพื่อไปให้ถึงจุดหมายและบันทึกเวลาที่ดีที่สุด ซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนแบ่งเป็นคะแนนการแข่งขันตามภารกิจ แปดสิบ คะแนน ประกอบด้วยคะแนนการวิ่ง ระยะทางการวิ่ง การไปให้ถึงจุดหมาย การไม่ชนกำแพง รวมทั้งความสมบูรณ์ของหุ่นยนต์ ส่วนอีก ยี่สิบ คะแนน เป็นคะแนนการนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการและผลจากการแข่งขันตลอดทั้งวันปรากฏว่าทีม บี อาร์ อาร์ Robot วัน จากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นทีมที่สามารถนำหุ่นยนต์พิชิตเขาวงกตไปถึงจุดหมายได้สำเร็จได้รับรางวัลชนะเลิศไปครอง อีกทั้งยังได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานดีเด่นอีกหนึ่งรางวัล
ก็ดีใจมากครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะจะได้แค่อันเดียวแต่ได้นำเสนอดีเด่นมาด้วยครับ มันก็ท้าทายครับ เป็นรายการใหม่ที่ไม่เคยเห็นในประเทศไทยมาก่อน มันจะมีสนามเขาวงกตแล้วให้เราเข้าไปตรงกลางไปหาจุดหมายของมัน เทคนิคของเราก็ช้าๆแต่ชัวร์ครับ วิ่งเข้าเส้นชัยใช้เซ็นเซอร์เช็คใหม่ตลอดอะไรแบบนี้ครับ
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ทีมราชากุ้งถังจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตกรุงเทพมหานคร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ทีม บี ดับเบิลยู เอส ชานิจากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยจังหวัดลำปาง
ก็คือดีใจมากครับที่ได้รางวัลนี้ครับ เป็นรางวัลที่พวกผมตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดครับ ก็ได้ทักษะการจัดการการวางแผนครับ แล้วก็ความรู้การเขียนโค้ดครับ แล้วก็การประดิษฐ์ Micro Mouse ครับผม
ทีมผมก็จะได้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ได้พวกการใช้โค้ดต่างๆ แล้วก็การประดิษฐ์หุ่น เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมเหมือนกันครับ
แม่ครับ ผมได้รางวัลแล้วครับ
นอกจากนี้เยาวชนทั้ง ยี่สิบ ทีม ยังได้รับมอบเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมการแข่งขัน NSTDA Micro-Mouse Contest ในครั้งนี้ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ในงานการประชุมวิชาการ สวทช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ แน็ก สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี
ก็สิ่งที่ได้จากการอบรมครั้งนี้ก็เป็นพวกความรู้วิทยาศาสตร์ เป็นนวัตกรรม เป็นวิธีการใหม่ๆ แล้วก็การโปรแกรมใหม่ๆอะไรแบบนี้ครับ
ผมคิดว่าดีเลยครับ เพราะว่าเราจะได้พัฒนาเอ่อหุ่นยนต์ของประเทศเราด้วย อนาคตอาจจะพัฒนาด้านเทคโนโลยีแบบนี้ แล้วก็ทำเป็น เอ ไอ มาแข่งกับประเทศอื่นได้ครับผม
การแข่งขันครั้งนี้เรามีแนวคิดว่าบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเนี่ยเป็นแหล่งบ่มเพาะสำหรับเยาวชนมายาวนานนะคะแล้วก็เราอยากจะ inspire เด็กๆให้เด็กเนี่ยรักในวิทยาศาสตร์ หรือทำด้านเกี่ยวกับนวัตกรรม เป้าหมายคือพัฒนากำลังคนเพื่อเข้าสู่ระบบของประเทศค่ะ